แชมพูอัญชัน flash sale แล้วแม่นะคะ วันนี้ซื้อ 1 ได้ไปอีก 3 นะคะ รวมเป็น 4 ชิ้นนะคะ ตกชิ้นละ 37.25 บาทเท่านั้นเลยแม่ ปังไม่ไหวนะคะ ใครจะเก็บรีบเก็บรีบกดเลยนะคะ วันนี้เหลือแค่ 37 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ ได้ป้าย Top Choice ด้วยนะคะ รีวิวจึ้งรีวิวปังนะคะ วันนี้ได้ไปแชมพู 1 ขวด ทรีทเมนต์ 1 ขวดนะคะ เซรั่มไปอีก 2 ขวด โอ้โห ลดมาก 4 ชิ้นไปเลยแม่ วันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะคะ 37 นะคะ เท่านั้นเลยแม่ ไม่บอกสตังค์แล้วกันเนาะ วันนี้ราคาเหลือแค่ 37 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลยนะ ใครที่มีปัญหานะคะ ผมยาวช้านะคะ ผมร่วงบ่อยเนาะ หรือมีรังแคต่างๆนะคะ มีผมขาวขึ้นเยอะคุณพี่กดตัวนี้ไปใช้ได้เลย แชมพูอัญชันนะคะ ลดผมร่วงนะคะ ผมบางเนาะ ไม่มีน้ำหนักกดตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ป้องกันปัญหาผมแห้งเสียนะคะ หนังศีรษะมันแม่ สระด้วยแชมพูอัญชันนี่แหละ เป็นสมุนไพรนะคะ ที่ใช้กันมาตั้งแต่แบบรุ่นแบบบรรพบุรุษเลย วันนี้ตกแค่ 37 บาทเท่านั้นเลยแม่ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางจ้ะแม่จ๋า เก็บคูปองตรงไหนจ๊ะ คูปองอยู่ซ้ายมือบนเลยค่ะพี่ๆ ใครไม่เห็นคูปองพิมพ์มาบอกน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเปิดคูปองให้ ลูกค้าใหม่กดติดตามก่อนได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ลูกค้าใหม่กดติดตามเปิดระบบรับคูปองกันไปได้เลย วันนี้แชมพูอัญชันซื้อ 1 ได้ไปอีก 3 นะคะ 4 ชิ้นวันนี้นะคะ 37.25 บาทแม่ โอ้โห มีสตังค์ด้วยนะคะ วันนี้รีบกดรีบเก็บได้เลย flash sale เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะ ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะคุณพี่ ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะ เส้นผม ผมร่วงผมมันนะคะ หรือว่าผมยาวช้านะคะ หรือว่าหัวล้านหนังศีรษะล้านแม่ วันนี้มากดแชมพูอัญชันได้เลยนะคะ ตัวนี้เอาไปแบบว่าเร่งผมยาวนะคะ ผมดกผมดำเลยค่ะคุณพี่ ตะกร้านี้เลย ตะกร้านี้เลย รีวิวจึ้งรีวิวปังได้ป้าย Top Choice 4.8 ดาวไปเลยจ้านะคะ ใครอยากผมลื่นผมสลวยสวยเก๋กลิ่นหอมด้วยนะคะ แค่สระผมก็สวยแล้วแม่ ผู้หญิงเรานะคะ แค่สระผมนะคะ ก็เพิ่มความสวยไปอีก 10-20 เท่ากันไปเลย วันนี้กดแชมพูอัญชันนะคะ ไปสระไปนวดได้เลยนะคะ มีทั้งแชมพู 1 อัน ทรีทเมนต์ 1 ขวด เซรั่มไปอีก 2 โอ้โห รวมเป็น 4 ชิ้นนะคะ ราคา flash sale เฉพาะวันนี้วันเดียวเลยนะคะ ตกขวดละ 37 บาทเท่านั้นแม่ flash sale จำนวนจำกัดนะคะ ใครที่แบบว่ามีปัญหาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผมมันนะคะ คุณพี่กดแชมพูอัญชันไปใช้ได้เลย ตัวนี้เป็นสมุนไพรไทยนะคะ คือใช้กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลย วันนี้ราคา flash sale จึ้งมากคุณพี่บอกเลย แค่สระผมก็คือสวยเลยค่ะคุณพี่จ๋า ตัวนี้แหละแม่เพิ่ม volume เพิ่มน้ำหนักให้กับผมเลย จัดส่งฟรีจ้ะพี่ๆจ๋า มีเก็บเงินปลายทางไหมคะ มีค่ะคุณพี่ รีบสั่งซื้อในไลฟ์ได้เลยนะ เราเลือกชำระเงินปลายทางด่วนๆเลยค่ะนะคะ มีเก็บเงินปลายทาง มีคูปองจัดส่งฟรีนะคะ มีคูปองส่วนลดให้ลูกค้าใหม่ด้วย ลูกค้าใหม่กดติดตามนะคะ เปิดระบบรับคูปองกันไป ใครไม่เห็นคูปองคุณพี่พิมพ์มาสอบถามได้เลยนะ วันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ วันนี้พี่ๆกดในตะกร้านี้ไปเนาะ ตะกร้า flash sale ขึ้นฮอตแล้วค่ะคุณพี่ แอดมินบอกเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้าย โอ้โห 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะคุณพี่ 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ ไม่ทันเพื่อนแน่นอน แม่ไปจ่ายราคา 300 400 เลย วันนี้น้องเปิด flash sale ให้อยู่ ซื้อ 1 แถม 3 4 ชิ้นนะคะ ตก 37 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ ตกชิ้นละ 37 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะคะ